ว่าเวลา อันนี้ป่าสะโดนี่ <laughs> จุนตกเหรียญ
เลย
ยกเลยครับ
เต็มปากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปนิ่งครับ สวัสดีครับครัวฮิมโต้งวันนี้ ผมพาเพื่อนมาเขื่อนแม่งัดครับ เขื่อนแม่งัดจังหวัดเชียงใหม่ครับเดี๋ยวเราจะไปตี อ่า แพน้องแอนนะครับห้องไปห้องแพน้องแอน โอ้เขื่อน ตอนเข้ามาถึงเขื่อนนะครับก็จะมี ค่าบริการเข้าเขื่อนนะฮะบำรุงเขื่อน คนละสี่สิบ เนาะ เดี๋ยวก็จะมี ค่า เรือนะครับค่าเรือเล็กไปดีแพ มีกำนะครับเดี๋ยวเราไป ติดตามกันนะครับว่าจะจ่ายกันเท่าไหร่ นะ วันนี้เรามากันสามคนนะครับขาดหนึ่งคน ไปเขื่อนไอตอนนี้อยู่เขื่อนแม่งัด เดี๋ยวเราจะไป ชำระเงินค่านั่งเรือกันนะ จอดรถไปเลยครับที่จอด
ห้องน้ำแคบกว้างว่ะ
เอ
เขาชักโครกอีผนังนั่นน่ะแล้วก็ซ้ายขึ้น ทางซ้ายก็ไว้ว่าทางขวา
สายสั้นก็ได้
ไปพี่ครับพี่
ซื้อต้นมาปลูกบ้าน
สามคน
ซื้อต้นมาปลูกบ้านเถอะใบชะพี ได้เป็นอะไร
อ๋อเราทำล้ำครับ เรือเยอะนะครับ เรือพาไปที่แพ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ สองฝั่ง ของเขื่อนแม่งัดนะครับแม่งัด
ตอนมันเหมาลำแปดร้อย
นี่ นี่ ก็จะมีไก่บรรทุกของแบตในอย่างต่างๆนะครับเอาไปตีเรือนแพ เรือนแพอยู่ไหนพวกไก่ก็ ไปไปอะ
ในนี่ยังมีขึ้น
ไปไปอะเรือนแพไก่ก็ เอา ขึ้นเรือครับตอนนี้ มามา โอ้ เอานั่งนี่ก็ได้เอา
นี่ก็มีว่ะ
มันว่ามันนั่งไม่ละสองคน ฮะ ไปละคนไปใกล้ๆเนาะ
นั่งนั่งเอาเที่ยวไหม
ฮะ นั่งไกลๆอีก
นั่งเดียวได้ครับนั่งเดียว
เออนั่งเดียวกันกัน ชูชีพ คนเท่าไหร่ครับ
ครับ
ก้าเรือ
ก็เรือเขาเหมาลำหกร้อยครับ
เอาเรือหกร้อยโอเค หกหก
หกร้อยไปปิกกับพี่
ครับผม
ไปพิก
เที่ยวละร้อย
อันนี้ เรือพี่อะไรนะพี่อะไรนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปแพน้องแอนนะครับ
ครับ
นี่เหมาเรือครับ หกร้อยบาทไปครับ หกร้อยบาท คนใส่ชูชีพ นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับบรรยากาศ หน้าแพ ก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวนะครับ แอล ยู ไหนวะ
กี่โมงดีครับ
พี่กี่โมงเอ่กี่โมงครับ เรามาถึงแล้วนะครับตอนนี้ แพน้องแอน
แฟนมันมั้ยเนี่ย
เอ๊ะนุ นั่งเหรอ
ไม่แล้วกำลังออกเรือไหม
มันกำลังออกเรือไปกะ
แต่คือเขาว่าเรือออกหลายหมดนี่ มันไหลเท่าไหร่ไหม
ขึ้นกะ โอ้เนาะ
สี่โมง
เขากลับกี่โมงจริง ทำเมียได้ผมมีปัญหามั้งก็ ห้าโมง
ห้าโมงเหรอ
ครับ
ห้าโมงสิ เขาว่าจะขึ้นเรือไหลออกไปหมดกันตอนนอกได้ครับ ฮะ
มาถึงนะครับเขามาส่งแล้วก็นัดเวลากลับ
ถึงหมดน่ะ
หกร้อยบาท
ในห้วยฮะ
ไป
ไปไหนข้อกัน
นี่ถ้าเขาไม่มาแล้วเราจะกลับยังไงนะเนาะ <laughs> ไป ไปกัน ผมมากันพบพ่อใหญ่บ่
รอกันรู้บ้านนี้
มันมารอกันเลยน่ะ ไปตกปลาแล้วอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ดูปลานะครับ อือหือ กระสูบ สองกิโล โลป่ายไปนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะสาวน้อย
อันนี้ตกไซเลยตัวไหนตกไซออนนะพ่อม <laughs>
ไม่อยากไปเลยขี้นี่
มีมีทีมตกปลานะครับ เตรียมชิงหลิวละ อืม
จอบโรงแรมหูหลิว ยามเพนะ
ฮะ
บอกแล้วเข้าสักสี่กระสอบ ยี่สิบการเลยนะ ขายครับ
มาถึงแล้ว มาถึงแถวเขื่อนแปรบะกินปลาไอ้วะกินไก่ทอดเนาะ
ที่พอนั่นน่ะสิบหกลัง
โทรมันจะติดตัว
อืมชิมมันดาเหรอ
ยาหนุ่มนี่หากินยาแดงครับ
เอ๊ะ แดง
ได้อืม
พริกแมงดาหนุ่มพริกหนุ่มแมงดา ลาแต่ดาเล่นมั้ย
กินมาแล้ว
อ่ะโอ้มา
เดี๋ยวมันชอบน้ำตาลน้ำตาลแมงดา เดี๋ยวขวดนั่นน่ะผม
ยิ้มมาเลยเสียไว้ เก็บไว้ นี่ครับไส้อั่ว ไส้อั่วแมงเชียงใหม่
ไง
อืมอันนี้มาแล้วนั่น
อืมมา
อืม โอ้ เต็มยศอ่ะ อืมเรามาเจอ นักตกปลาครับ ตึ้งผม ปัดตึ้งผมแต่นะผมตกปลาเนี่ย ได้กี่ตัว ฮะ เออ บอรอบนี้ก็ได้ก็ คนมักตกปลากับมักแต่นะครับ สื่อตึงเหลือตึงสปะ แล้วไปตีดังแดนี่ ตีพุ่นนี่ กระสูบอ่ะตีกระสูบอ่ะ ไปสองคนได้เหรอ
สามคนมาเลย
ฝูงยังไม่สองตัว
ฮะ ผมไม่มีเบ็ดคันเดียวตีทีละคันอ่ะตีสองคันก็ได้สองตัวนะ
เออ จับของเรา
การหลังแพ้ครับ ก็มานั่งตกปลากันยามเช้า แดดส่องน้อยๆอ่อนๆ อืม พอท่าจะบ่ได้จะนี่นะ
แต่ก่อนนะนั่งไม่นั่งง่ายปลาวี
ปลาจะได้ปลาวี
นั่นคล้ายๆปลาตะเพียนนะแต่มันจะเป็นสี มันจะเป็นเหลี่ยมกว่า น้ำปิง
ปลากระบาล
ปลากระมัง
เออ ผูกเบ็ด สายหน้า พี อี ผูกกับสายหน้าไว้อืม เวลาขาดปล่อยมันขาดไปนะครับ
ใช่ครับ
ตัวตะค้นเนี่ยนะ
ขานี่อือหือ
อืม
งานเข้าเลย
มัดจ่างก่อนนะ ฮะ
ก็ โช
ฮะ ไหน
แฟนทอมอ่ะ
ที่ไหน โอ้ เอาพวกปลาละสีมละ แอบถ่าย
ลุงแก้วก็มีรายได้แล้วล่ะเท่า ลุงแก้วก็มีรายได้แล้วกัน
ชั่วคราวเฉยจะไปลงท่อ
อุปกรณ์ตกปลาครับเหยื่อเพียบ
ไปลงไอ้ไอ้ เพิ่มผมคน
นี่นี่ โอ้
ซาดิสคำซาดิสกับซาดิส
สดิดเอ
ซาดิส
จึกจึกจึกเลยกันนะ
ชื่อคำแข็งนั่นจะโดน
อืม
ของใครของโอเวอร์เซีย
โอ้สิ
ปลาลิมตัวมันเละถึงว่ะ
สายพี อี พี อี ถักแปด
ควีดกำจุดป่าตุ้งโหขึ้นมาหาเจือมันเลย
กะ นี่เรือไม้เพื่อนผมครับนี่ สุดยอดแต่
มันเลยขั้น
อืม
เลยขั้นคำว่าชอบอันนี้นะ
บ้า
เขาเส้นเลยนะ
เรื่องบ้านะไม่ใช่ว่าชอบนะบ้า
นี่ ว้าว เหยื่อปลอมเต็มครับไก่เหยื่อปลอมนี่เสียงเหมือนมือมือนี่ ฮะ
กล่องนี้ อยู่ประมาณสักสามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่นได้
อันใดดีในเฟซ
อืม
น้ำอ้ายดำบ้านนะเนี่ยก็
อืม
อะไรก็
อันไหนกระสูบกินดีที่สุดครับตอนนี้ถามเซียนก่อนถ้าจะมาตกที่อย่างก็เขียนไม่งัด
ตอนนี้อ่ะ
ไม่งัดต้องเจอกระสูบต้องเจอตัวไหน
ตอนนี้
กระสูบตอนช่วงนี้ช่วงนี้
ตอนนี้ต้องเป็นบูโคดครับบูโคด
เหยื่อแปดสิบร้อยมันกินนะป่ะ
ต้องเป็นบูโคดครับ
นี่เหรอ โอ้
บูโคด
action ดีๆเนาะ
แอคชั่นดี ตัวนี้ ราคาส่ง สวย
<laughs>
สี่ร้อยสี่สิบ
โดนน้ำไปหลายตัวแล้ว
อืม
จมน้ำจมน้ำอย่างเดียว
เหยื่อนี่กระแรงสองวันนะ
ชะโดครับชะโดชะโดตัวไหน
ถ้าชาโดเหรอครับโอ้ยมันกินหลายอย่างเด้อ
อืม ชะโดเขื่อนแม่งัด
ชาโดปลาเบ็ดก็กิน
นี่ อ่า
ถ้าคอกก็ต้องเป็นนิโต้
นั่นนะ
อ่า
เหยื่อจอมป่าทะเลก็ได้ครับ
อะไรอีกอะ
สุดยอด
หนอนหนอนจาโลก็
อืม เอ๊ะ
ช่อน
ไหน
ชาโดกิน
อ่าโอเคครับ
หนอน
นี่
กบเตะก็กินอยู่ที่จังหวะที่มันเจอตัวมัน
โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะไปทำไปตกปลากันนะครับรอให้ช่างใหญ่เขาเตรียมของให้ก่อน คลิปนี้ยาวไปครับยาวไป ปัดโทปลาชะโดครับนุ่น นั่นนะออกนะปลาชะโด
ซัดมาเกือบหมดรอดอ่ะตอนเย็นอ่ะ
ลมนะ
เอาละครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับตอนไปตกปลานะครับ การนะครับ
มานั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำ
รอมาเข้าห้องน้ำกันอีก
มันอยู่ดังเลย
อืมนี่ครับ ตอนนี้มาดูตกสปิวนะครับ เขาบอกว่าเซียนบ่อนะครับ เชียงใหม่ เซียนบ่อ มาเจอเซียน บ่อธรรมชาติจบเลยครับ ปลาบ่แดก อืม
ท่านมันตีห้าสิบตารางกับตึกห้าสิบตาราง อันนี้มันมีกี่ปันกี่หมื่นให้มันได้เลย
<laughs> เซียนบอกอ้อยว่ะอ้อยกะอ้อยกะ
อ้อยเสี่ยงมันไปเกิงทางที่มันจะเข้า
เออ <laughs>
นั่งเรือที่ที่เราหันขี่มาที่เขานั่งฟังเรือสุดท้าย
เออ เออ
ได้อยู่ดีถอยมาจอมมันมีเรือ
อืม ครับผมผมครับ
เขามาลงแกบลงอย่างนี้หรอ
อืม
ต้องขึ้นอันน้ำหมวนมาธรรมศาสตร์
เออ นั่นกะ นี่ครับ ย้อนแสงน้อยเนี่ยมันจะมืดน้อยนะครับนี่นะ
มาจะนี่มันคือ ใจเงินกับขยะกินใจเงินกับขยะ
ใครท่านผู้ชมนะครับใครจะมาก็มาได้นะครับมาแอลที่เชียงใหม่แล้วก็ต้องมาแวะที่เขื่อนแม่งัดนะ วิ่งตรงมาตั้งแม่ลิ้มครับผ่านสลุงสลวงมา เลยกาด
ป่ามันที่หนักแต่ก่อนมันเกิดการล่า
เลย เลยกาด เลยกาดแม่แม่ แม่มาลัย เนาะ
แล้วไปโดยเต่า
แล้วก็เจอสี่แยกครับเลี้ยวขวา
แอร์จะเป็นร้านอาหาร เข้า
ค่านั่งเรือมาครับเหมาจ่ายเหมาจ่ายหกร้อย เหมาจ่ายหกร้อยมาครับแล้วก็เลือกเขาจะมาแพไหน
อยู่น้ำหนักนี่ก็ แป๊ะนี่ก็ปลา
ถ้าให้เลือกแพที่ถูกสุดแล้วก็มีเครื่องเล่นห้องนะครับบางส่วน
สามกิโลสี่
ก็ต้องมาที่แพ
หวานเลย
น้องแอนนะ มาแพน้องแอนนี่ก็คือ จะราคาประมาณต่อคนนะค้างคืนนะครับค้างคืน
น้ำปิงซ้ำหายแต่ก่อนเขาเป็น
หัวต่อต่อหัวหัวเก้าร้อย
แขวนเวทสักเดือนไปเลยเนี่ยมันได้กับปลาลาดอะ
อืม
แขวนเนี่ย เดี๋ยวลองไปพอละเอาหน้าไปแห้มมาแล้ว
ก็น่าจะโอเคนะครับแต่ถ้าแพที่มีเครื่องเล่นหรืออย่างนักขึ้นก็ จะราคาสูงขึ้น ช่วงนี้น้ำลงครับ ตียาปอม เดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันเรื่องยาตียาปอมมาอีกรอบนะครับตอนนี้มาดูเซียนชิงหลิวก่อน เขาลงคลิปเขาลงคลิปวิดีโอนี่คือ ป่านิ้นนี่ตึงเต็มกระสังนะว่ะ ไปจมมาได้ก็เต็มกระสังคิดจนเบ็ดฮักเอ๊ะ
ยามมันบ่ได้มันมันมันลงกันละ ในวันที่ฝืดเครื่อง
นะ แล้วไงค่อยติดตามกันต่อนะครับ
คนที่ได้
แล้วอากาศยามเช้าวันนี้ก็อากาศเย็นสบายกลางคืนไม่มียุง เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปตกปลากันนะฮะ ไอ้คนขับเรือยังไม่ตื่นเลยตอนนี้ ทำอะไรพี่ สูบลม เช้าเช้าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่เขาก็จะเติมลม อ่าไปโบเข้ามานะครับเติมลมไอ้เครื่องนี้ นี่ ให้มันตึง ช่วงนี้ก็ อาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ที่เขื่อนแม่งัดนะ ยามเช้าเช้านะครับอากาศดีมากเลยตอนนี้นะครับ ที่หน้าที่ กลางเขื่อน เราก็อยู่ที่นี่ครับ แพน้องแอน สวยๆครับบรรยากาศยามเช้า รับลมเย็นๆนะฮะ ช่วง ช่วงนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะนะครับก็มีบ้างนะครับเป็นชาวต่างชาติแพก็จะมียาวไปถึงนู่นเลยนะฮะ นู่นเลย โอ้ แสงสีทองของท้องฟ้ายามเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยครับสวยสวย
วันนี้เราจะเจอกันกับวันสวัน เออ Good morning
<laughs> มันติดอันนี้ใบพายหรือเปล่า
บอกอันนี้
ติดใบพัดเรือ
เออเอาเอาคืนละ
อ๋อ วันนี้ยามเช้าดูไตแล้วครับ ไตตั้มนะครับ <laughs> ยังไม่สว่างนะครับยังไม่สว่าง
เรา ไปของเราครับตอนนี้
<laughs> สว่างนอนกี่ตีตีหนึ่งตีสามตีสี่ไปได้ฮะ
น่าจะรู้แล้ว
โอ้แสงอาทิตย์เรืองรอง
กำลังสวยครับ
สวยเลย อุปกรณ์เบ็ดพร้อมนะฮะ นี่เราก็พร้อมแล้วครับที่จะไปลุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ กับ ตกกระสูบ นะติดตามกันนะครับ ขับเรือเรือลำนี้ซื้อมาใหม่เลยนะฮะ
ขี่เรือขี่แล้วต้องมีสาย safe ครับแต่ถ้าขี่ผมอะต้อง
อ่า
safety ชีวิตให้ดีนะครับผมคึกมาก
เออ ลูกยังเล็กครับลูกยังเล็กอ่า
โอ้โห สมุไรพ่อลูกอ่อน
เออ
โอเค
แล้วเราจะเอาไว้ยังไงวะเนี่ย ถังนี้ไว้เหมือนเดิมเลยตะกี้น่ะไว้ตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวถังนี้ถังนี้
ไว้ตรงนี้ เออ โอเค ไปครับลุยกันลุยกันต่อครับติดตามกันข้างหน้านะฮะ
เนี่ยอ่ะก็เออนั่นน่ะ อ๋อ
มาเอานะครับเพื่อน
เนี่ยเก็บไปกี่ละตัวกี่เนี่ย
วันนี้เรามาเจอ
ทำลง YouTube
นักตกปลาเนี่ยนักตกปลาโอ้
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ เดี๋ยวไปที่แพครับ
โอ้โห
ดื่ม
อ๋อแพนั้นไอ้อ๋อ
ดื่มดื่ม แพห้องแอร์นะครับ
จิบชะโดนี่
ชโด
กระสุนมันเลยนะ
โด
ครับ
ฮะ
กระโดดจิต
ชโดจิบมากินเลยพี่
ข้อสามสี่ข้อ เลยนี่ครับ ไล่แป๊บเดียวหิวข้าว <laughs> ตอนที่ไปแพ แค่ไหน
ฮะแพ้ไหมล่ะ
แพไม่ล่าก่อนแล้วเดี๋ยวแวะเข้าไปพี่จะเข้าไปยัง
ได้ เดี๋ยวเรากำลังจะแรงอย่างนี้
ตีกระสูบ เนี่ยสะบัดก้นเนี่ยไหนว่าสะบัดก้น <laughs>
แอคชั่น
ไต บอดปฏิ ตีกะ
มีห้ามันหรอกนี่เดี๋ยว
<laughs> จุนตกเหรียญ <laughs> เพื่อที่จะเอามาโชว์ให้ ครัวฮิมโต้งเราได้ชม
ล้มเหลวที่นั่นตลอด
<laughs> ขอสักตัว เอาเบ็ดปักน่าจะง่ายกว่าก้าแผ่น ฮะ <laughs> เอาปลาน้อยก้องเห็นนะ เบ็ดลาวอ่ะ ถึงได้กินเอาแล้วครับเอาแล้ว
โดนลง โอ้ โห
เอาแล้วโดนจนได้ครับโอ้ยความพยายามของไต นี่มาแล้วโอ้ยปักอ้าวมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโดนป๊อก ป่าตัวแรกของวันนี้
เดี๋ยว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 ขอแชะแชะด้วยนะฮะ
อืม
ตัวแรกของไตเราอ้อหลุดแล้ว
โอ้ยหลุดไปละ โอเคนี่ไม่ใช่พ่อกล้องนั่นน่ะ
เออ โอ้โหมันจะกัดไหมเนี่ย
ฮะบอบอบอ
<laughs> แต่น้อยมันจะครบ เราจะปล่อยมันไปนะครับตัวเล็กปล่อยปะ
ปล่อยลงถัง ปล่อยลงถังเลย
ไปลงทางเหรอ
อืมชะโด
ชะโดต้องปล่อยลงทางครับมันกินปลาครับ โอ้
ปลามันฉีกแล้วเดี๋ยวมันก็ตาย
แจมครับแจม
อ๋อเป็นชะโดนี่เองอยู่
ไตบอกเอาลงถังครับตรงนี้ต้องกำจัด เอาข้างหลังครับ
สูง
เอ้ยยิ้มครับยิ้มครับตอนนี้ยิ้มแล้วเริ่มยิ้มครับยิ้มออก
เริ่มยิ้มออกแล้ว
อ่ะชมกันต่อครับชมกันต่อ
ครึ่งโลเพื่อน
เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ครึ่งโล โอ้นะครับผม
เอาแล้ว
อ่าตัวที่สองครับตัวที่สอง
เอ อมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
สวยงามตัวไม่ใหญ่
ไหนครับไหนครับดูฮะ ว้าวว้าวว้าว เอา
ยกเลย
ยกเลยครับ
เต็มปากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปนิ่งครับนิ่งครับนิ่ง
สอง
อย่าให้มันหลุดอย่าเพิ่งให้หลุด เต็มปากครับสุดยอด อ้าวดูกล้องนี้ข้างบนหนึ่งสองสามเอ้ยแจมครับ
ใส่ถัง
จะกลับแล้วว่า
<laughs> อ่ามันต้องมีมันต้องมีของมันต้องมี
ต้องมีครับ โดดครับได้ในไรคลิปครับในคลิป
มันยังไม่ตายเลยชะโดเนี่ย
ดูออกครับโดจะออก
โอ้ฮะ อย่างน้อยก็ไม่ปามครับ <laughs> รอดตาย
<laughs> ไตรอดครับไตรอด
รอดตายรอดตาย
ไตตั้มรอดครับวันนี้
เหลืออีกคนเนอร์ยังไม่รอดเนอร์ แต่เนอร์
ตีเป็นพันไม้แล้วครับตอนนี้
อยากจะเข้าดาว
ครับวันนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วครับ ได้ปลากระสูบสามตัว ช่อนไอชะโดป๊อกหนึ่งเอ่อชะโดป๊อกหนึ่ง กระสูบสามแต่ ที่ท่านเห็นนี้ไอตัวใหญ่นี่เราถ่ายไม่ทันนะครับถ่ายไปไม่ทัน ตอนนั้นมันยุ่งยุ่งอยู่ แต่มันกินเร็วมากครับอ่าเราก็ต้องรีบเก็บ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปรวมปลาให้ดูอีกทีนะครับ <laughs> <laughs> ใหญ่มากนะครับ ไว้มีโอกาสเราจะมาทำคลิปกันใหม่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่ เขื่อนแม่งัดนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะฮะมากันได้นะครับ เรือนแพที่นี่มีเยอะแยะเลยนะครับ หลายราคา เช่านอนกันได้นะครับ มีเรือให้เช่าไปตกปลาด้วยนะ เตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก็พอนะครับ เตรียมหัวใจมาด้วย นะฮะ เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ